สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คิตเตอร์ขำคอ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว เช้านี้กินข้าวต้มค่ะทุกคน ทานข้าวต้มคู่ผักดองจ้ะ เข้ากันอยู่นะ ข้าวต้มกับผักดอง มาทานข้าวเป็นเพื่อนกันค่ะทุกคน ดี ดีต่อร่างกาย ขอโทษค่ะ ขำคออีกแล้ว คาคอ อืม ดีมากเลย แถวนี้ไม่มีใครมีอันเนี้ยค่ะ ดิฉันมี มี energy <laughs> ที่โรงเรียนมีงานอะไรไม่รู้ ตุ่มตุ่มเต๊ะเต๊ะตุ่ม ตุ่มตุ่มเต๊ะเต๊ะตุ่ม นี่วันที่สองละ เมื่อวานน่ะลูกเสือ เมื่อวานเขาเรียนลูกเสือปล่อยผู้ปล่อยอะไรตุ่มตุ่มตุ๊ตุ่มตุ่มเมื่อกี้ก็ตุ่มตุ่มตุ๊ตุ่มตุ่ม บ้านจะอยู่ใกล้วัดแล้วก็อยู่ใกล้โรงเรียน ถ้าโรงเรียนมีงานก็จะจะจะได้ยินหมดเลย ถ้าวัดมีงานก็จะได้ยินหมดเลยนะคะ บ้านจะอยู่กึ่งกลางระหว่างโรงเรียนกับวัดค่ะ แล้วก็เลย <coughs> เวลาโรงเรียนมีงานบ้านเราก็ได้ยินแล้วก็ เวลาวัดมีงานบ้านฉันก็ได้ยินค่ะ บ้านฉันจะอยู่กึ่งกลางวัดกับโรงเรียน อืม <laughs> อ๋อชื่นใจ สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ พรุ่งนี้ราชการก็หยุดเสาร์อาทิตย์อีกแล้ว วันเวลาผ่านไปเร็วมากหนึ่งวันหนึ่งวันและหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเร็วมากนะคะ ลูกแล้วก็เด็กโตขึ้นทุกวันส่วนเราก็แก่ลงทุกวันนะคะ แซ่บ ทำเพื่ออะไร ไม่มีใครให้หรอก เนาะ คนเราอะอยากได้เราต้องทำเองต้องหาเองเนาะ มานั่งรอนอนรอให้คนอื่นเขาหาให้ไม่มีใครให้หรอกเนาะ อยากกินอะไรก็ต้องไปหาไปทำอยากได้อะไรก็ต้องไปหาไปทำเนาะมานั่งรอนอนรอไม่มีใครให้หรอกเนาะ รอเพื่ออะไรเนาะ รอไปก็ไม่มีประโยชน์เขาไม่ไม่มีใครให้อยู่แล้ว รอไปก็เท่านั้นแหละไม่มีประโยชน์หรอก อยากได้ก็ต้องไปทำไปหานั่งรอไม่มีใครให้ไม่มีประโยชน์เนาะ อิ่ม เต็มถ้วยเลย อิ่มแล้วค่ะ เช้าๆแบบนี้กินอาหารแบบนี้รู้สึกว่าดีมากเลย ไม่หนักกระเพาะจนเกินไป โอเค อิ่มแล้วค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย